อ่ะใครตอบ ใครใคร อ่ะครับ ที่ห่วงใย ห่วงใยตอนนี้เราห่วงใยเรื่อง จริงๆเราจระเข้เราครับเราเราเรากำลังรณรงค์ พวกเราอยู่แล้ว พอมันแล้วพวกมันก็ชะล้างสิ่งสกปรกอะไรพวกนี้ไปหมดเหมือนกันนะใช่ไหมฮะ
เติบโตของเรา ความสุขได้เติบโตไปพร้อมๆกัน
ทางจระเข้เองเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผ่านทางด้านทางภาครัฐและเอกชนนะครับ โดยผ่านทางโครงการเพื่อสังจระเข้รวมทั้งปัจจัยเป็นสีจระเข้นะครับ ในการซ่อมบำรุงและก็ฟื้นฟูสภาพชีวิตชีวาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในช่วง high season นี้นะครับ ภายในครั้งนี้นะครับ เราสัญญาว่าจระเข้จะยังยืนหยัด
เรียนท่านดร.จิรัฏฐ์ สิริเฉลิมวงศ์นะครับ ท่านท่านผู้บริหารบริษัทจระเข้ คอร์ปอเรชั่นจำกัดสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดศรีปิงเมืองท่านรองผอสถานศึกษา นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะครับ ท่านอัศนีบุญนุปกรณ์นะครับ
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยครับผู้บริหารทุกท่านยิ้มหน่อยครับ
ไอ้ธรรมชาติคือมันจะเป็นไอ้ซีเมนต์สำหรับฝังแผ่นโครงสร้าง
ไอ้ตอนเราจะเห็นทีหลังแล้วมันจะเห็นเลยว่ารอยร้าวตรงนั้นเกิดขึ้นตรงไหนนะครับแล้วเราก็ต้องมาซ่อมมาผ่ามาซ่อมกัน เรามีไอ้ของจระเข้ก็มีอีกครับแต่น้ำที่เคยท่วมจากพื้นกระเบื้องอะไรครับเอาน้ำยาตัวนี้ทำความสะอาดได้เลยนะครับ
ตัวตัวรอยร้าวพวกนี้ก็คือเราเราควรจะกรีดถ้าถ้าเราเห็นเป็นรอย
ผ่าเล็กๆก็เนี่ยส่วนมากเราผ่าประมาณ